เอาเพลงเดียวเนอะ บันทึกเสียงเพลงเดียวเนอะอนุญาตเนอะเพลงเดียว <coughs> เอานะ บันทึกเสียงกันนะ เพลงหนึ่ง เพลงเดียวเพลงเดียว เพลงเดียวเท่านั้น ขับรถสองแถวส่งแอวเรียนราม ปีนี้คนงามเรียนอยู่ปีสามนิติศาสตร์ ออกรถทุกวันเหนื่อยจนใจนั้นแทบจะขาดค่าโดยสารคนละบาทอุตส่าห์ประหยัดส่งแอวเรียนราม ขับรถส่งแถวส่งให้แอวเรียนแอวก็มันเพียรขยันไปเรียนรอบค่ำทุกเย็นทิ้งวินรับส่งยุพินถึงบ้านประจำรักกันไม่เคยเกินกล้ำสำเร็จจากรามระวังแต่งกัน พอขึ้นปีสี่คนดีย้ายมาเปลี่ยนแปลงแอวไปนั่งรถมาสแตงติดแอร์สีแดงรับส่งทุกวัน เป็นลูกเศรษฐีห้อยกระบี่ในร้อยสามพรานแฟนใหม่แอวมีหลักฐานสองแถวโดยสารแอวเลยไม่มอ ง เดี๋ยวนี้สองแถวขาดแอวนั่งเคียงเหลือไว้แต่เพียงเบาะเปล่าที่ไร้เจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนแอวเลยไม่มองขับรถหัวใจลอยลองต้องล็อกประตูเข้าอู่ร้องไห้ ไปซะแล้วแอว ไม่นั่งไม่นั่งรถพี่ด้วยเลยนะฮะ เดี๋ยวนี้สองแถวขาดแอวนางเคียงเหลือไว้แต่เพียงเบาะเปล่าที่ไร้เจ้าของ สองแถวมันจน หน้ามนเอวเลยไม่มองขับรถหัวใจลอยลองต้องล็อกประตูเข้าอู่ร้องไห้ร้องเล่นๆเป็นวิทยาทานเพื่อเด็กๆฮะทั่วแผ่นดินนะขอให้พระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีและพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ที่อยู่บนเกาะหนาขณะนี้เกิด